ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาความสงบสุขทุกท่าน ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางเข้าไปสู่เนื้อหาในวันนี้ ผมอยากให้ท่านลองตอบคำถามสั้นๆ กับตัวเองสัก สองสาม ข้อนะครับ หนึ่ง ท่านกำลังรู้สึกว่าชีวิตของท่านกำลังวิ่งเร็วเกินไปจนน่าเหนื่อยใจใช่หรือไม่ และ สอง ท่านกำลังมองหาจุดพักใจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพื่อชาร์จพลังชีวิตให้กลับมาสดใสอีกครั้งใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ วิดีโอนี้คือคำตอบสำหรับท่านครับ วันนี้เราจะมาค้นพบวิธีเปลี่ยนวันพระธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นวันที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากภายใน เป็นวันที่เราจะใช้เวลาสั้นๆ เพื่อสร้างความสุขและความสงบที่ยั่งยืนไปตลอดทั้งสัปดาห์ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าชีวิตของเราในยุคนี้มันหมุนวนเร็วมากเหลือเกิน เร็วจนบางทีเราแทบไม่มีเวลาหยุดคิด ตื่นเช้ามาก็เจอกับความรีบเร่ง การเดินทาง การงาน ความรับผิดชอบที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน วันแล้ววันเล่าเต็มไปด้วยความกังวลและปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น เราเหมือนนักวิ่งที่วิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่เคยหยุดพักเลย แต่ในวัฒนธรรมไทยอันงดงามของเรา พระพุทธองค์ได้ทรงวางมรดกอันล้ำค่าไว้ให้เรา เปรียบเสมือนปุ่มหยุดชั่วคราว หรือจุดพักใจที่ศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือวันพระครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยว่าวันพระคือวันที่ต้องไปวัดตักบาตร หรือเป็นวันที่เห็นคุณปู่คุณย่าจุดธูปไหว้พระที่บ้าน ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีงามครับ แต่ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น วันพระคือวันที่เราจะได้โอกาสกลับบ้าน ไม่ใช่บ้านที่เป็นปูนเป็นไม้นะครับ แต่เป็นบ้านภายในใจของเราเอง เป็นวันที่เราจะได้หันกลับมาดูตัวเองอย่างจริงจังว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้ทำอะไรที่ผิดพลาดไปบ้าง ใจของเรายังหนักอึ่งอยู่กับความโลภ ความโกรธ ความหลงแค่ไหน และเราจะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ให้ดีกว่าเดิมได้บ้างอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปถึงข้อปฏิบัติในวันพระ เราต้องพูดถึงเสาหลักของชีวิตกันก่อนครับ นั่นก็คือศีลห้า ฐานชีวิตที่มั่นคง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าชีวิตของเราคือบ้าน ศีลห้าก็คือเสาเข็มและรั้วบ้านที่แข็งแรง ถ้าเสาเข็มไม่มั่นคง บ้านก็พร้อมจะทรุดได้ทุกเมื่อ ถ้ารั้วบ้านไม่แข็งแรง โจรผู้ร้ายหรือสัตว์ร้ายก็พร้อมจะเข้ามาสร้างความวุ่นวายได้เสมอ ชีวิตเราก็เช่นกันครับ ถ้าไม่มีศีลห้าเป็นเกราะป้องกัน ความทุกข์ก็จะเข้ามาเยี่ยมเยียนเราได้ง่ายเหลือเกิน ศีลข้อแรก เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ในความหมายที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ไม่ฆ่าคนหรือสัตว์ใหญ่เท่านั้น แต่รวมถึงการไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย แม้จะเป็นสัตว์เล็กๆ อย่างมดหรือยุงก็ตาม ทำไมล่ะครับ เพราะทุกครั้งที่เราคิดจะทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่น จิตใจเราจะหยาบกระด้างและร้อนรุ่ม แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีเมตตา แม้แต่ยุงที่มาบินกวนใจ เราอาจจะแค่ปัดมันไปเบาๆ แทนที่จะตบให้ตาย วินาทีนั้นใจเราจะสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนและความสงบจากภายในทันที นี่คือการฝึกเมตตาบารมีในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักขโมย ข้อนี้ก็เช่นกันครับ ไม่ใช่แค่ไม่ไปขโมยของชิ้นใหญ่ๆ แต่รวมถึงการไม่หยิบฉวยของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นปากกาของออฟฟิศหรือการใช้เวลาทำงานไปทำเรื่องส่วนตัว นี่คือการฝึกความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราไม่เอาเปรียบใคร ใจเราจะโปร่งเบาและภาคภูมิใจในตนเองครับ ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม แก่นแท้ของข้อนี้คือการให้เกียรติในความสัมพันธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเอง หรือการไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เพราะการกระทำเช่นนั้นไม่เพียงแต่ทำร้ายจิตใจคนอื่น แต่มันยังสร้างบาดแผลลึกๆในใจเราเอง ทำให้ชีวิตขาดความไว้วางใจและความสงบสุขที่แท้จริง ศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จ คำพูดมีพลังมหาศาลนะครับ สามารถสร้างสรรค์หรือทำลายชีวิตคนได้เลย ศีลข้อนี้จึงไม่ได้หมายถึงแค่ไม่พูดโกหก แต่รวมถึงไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกัน และไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราฝึกพูดแต่ความจริง พูดด้วยความไพเราะ และพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ชีวิตและคนรอบข้างจะดีขึ้นขนาดไหน และศีลข้อที่ห้าเว้นจากสุราและของมึนเมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือธรรมะที่มีอุปการะคุณมากที่สุด สติคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของมนุษย์เราครับ สิ่งใดก็ตามที่เข้ามาทำลายสติทำให้ใจเรามัวเมา ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เบียร์ ยาเสพติด หรือแม้กระทั่งการติดโซเชียลมีเดียจนโงหัวไม่ขึ้น การติดเกมจนไม่ทำอะไร สิ่งเหล่านี้ล้วนบั่นทอนสติปัญญาของเราทั้งสิ้น การรักษาศีลข้อนี้คือการรักษาขุมทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราไว้ครับ นี่คือรากฐานครับ ถ้าศีลห้าของเรามั่นคง วันพระก็จะเป็นเหมือนการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ เอาล่ะครับ เมื่อฐานของเราแน่นแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าในวันพระเราจะยกระดับจิตใจของเราให้ปราณีตและสูงส่งขึ้นไปอีกได้อย่างไรบ้าง กับ เก้า ข้อปฏิบัติเพื่อยกระดับจิตใจในวันพระ หนึ่ง ตั้งใจรักษาศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน ในวันธรรมดาเราอาจจะเผลอไปบ้างนะครับ แต่ในวันพระให้เราตั้งใจเป็นพิเศษเลยว่า วันนี้ทั้งวันเราจะไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตใดเลย ลองคิดตามนะครับ แค่เราเว้นจากการฆ่าเพียงหนึ่งวัน ใจเราจะเบาสบายขึ้นขนาดไหน และยังเป็นการต่อชีวิตให้กับเพื่อนร่วมโลกอีกนับไม่ถ้วน มันคือการแผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย สอง ตั้งใจรักษาศีลข้อสองให้มั่นคง ไม่ลักขโมย ไม่ฉ้อโกง ของที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าจะมีมูลค่าเล็กน้อยหรือมากมาย ในวันพระให้เราตั้งสัจจะกับตัวเองว่า เราจะซื่อสัตย์อย่างถึงที่สุด นี่ไม่ใช่แค่ไม่หยิบของคนอื่น แต่รวมถึงการทำงานให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เอาเปรียบองค์กร ไม่คดโกง นี่คือการฝึกความซื่อตรงกับตนเอง ซึ่งเป็นคุณธรรมของบัณฑิตครับ สาม ตั้งใจรักษาศีลข้อสามให้สะอาด ไม่ประพฤติผิดในกาม กิเลสทางกามเป็นไฟที่ร้อนแรงและรบกวนจิตใจมนุษย์อย่างมาก วันพระคือวันที่เราจะมาตั้งใจดีท็อกซ์หัวใจของเราครับ คือการตั้งใจละเว้นจากความคิดที่ไม่ถูกต้องในเรื่องเพศ ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น และหันกลับมาดูแลใจให้สะอาด บริสุทธิ์ เพื่อให้ใจมีกำลังในการต่อสู้กับกิเลสในวันอื่นๆต่อไป ศีลข้อที่สี่ ตั้งใจรักษาศีลข้อสี่ให้งดงาม ไม่พูดเท็จ หัวหัวข่าย หรือส่อเสียด คำพูดแย่ๆเพียงไม่กี่คำ อาจสร้างบาดแผลในใจคนไปทั้งชีวิต ในทางกลับกัน คำพูดดีๆก็สามารถชุบชีวิตคนได้เช่นกัน วันพระคือวันที่เราจะมาฝึกเป็นนายของคำพูดครับ ก่อนจะพูดอะไรออกไป ให้คิดก่อนเสมอว่า เป็นเรื่องจริงไหม เป็นประโยชน์ไหม และพูดด้วยความเมตตาหรือไม่ แค่ฝึกเท่านี้ วาจาของเราก็จะกลายเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนแต่สิ่งดีๆครับ ห้า ตั้งใจรักษาศีลข้อห้าให้สมบูรณ์ เว้นจากสุราของมึนเมาและอบายมุข วันพระคือวันแห่งสติครับ ไม่ใช่แค่เหล้าบุหรี่หรือยาเสพติด แต่ให้เราลองสำรวจตัวเองดูว่ามีอะไรอีกบ้างที่ทำให้ใจเรามัวเมาและเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เช่นการเล่นพนัน การหมกมุ่นในความบันเทิงที่มากเกินพอดี หรือการไถมือถือดูเรื่องไร้สาระเป็นชั่วโมงชั่วโมง ลองงดสิ่งเหล่านี้ดูสักหนึ่งวันนะครับ แล้วท่านจะพบว่าท่านมีเวลาและมีพลังในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เพื่อให้ใจของเราใสสว่างและมีปัญญา หก ฝึกวางอาวุธในใจ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่อาฆาต ความโกรธก็เหมือนไฟครับ มันเผาใจเราก่อนที่จะไปเผาคนอื่น วันพระคือวันที่เราจะมาฝึกวางอาวุธในใจของเราครับ ใครที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำตา ลองฝึกให้อภัยเขาดู ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเองจะได้ไม่ต้องแบกถ่านไฟร้อนๆก้อนนั้นอีกต่อไป ลองเปลี่ยนความโกรธเป็นการแผ่เมตตาดูสิครับ แล้วท่านจะพบกับความสงบที่หาจากที่ไหนไม่ได้เลย เจ็ด ฝึกใช้ชีวิตให้เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย ในยุคสมัยที่ผู้คนแข่งขันกันมี แข่งขันกันใช้ วันพระสอนให้เรากลับมาสู่ความเรียบง่ายครับ ลองทานอาหารง่ายๆที่บ้านแทนที่จะไปกินหรูนอกบ้าน ลองใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาแต่สะอาดสะอ้านดู เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอครับ เมื่อใจรู้จักพอ ความสุขก็เกิดขึ้นได้ในทุกขณะ แปด ไม่ละเลยการสร้างบุญบารมีครับ วันพระคือโอกาสพิเศษในการสะสมเสบียงบุญ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรในตอนเช้า การสวดมนต์ก่อนนอน การหาเวลาฟังธรรมะดีๆ หรือนั่งสมาธิสัก ห้าถึงสิบ นาที หรือแม้กระทั่งการทำบุญเล็กๆน้อยๆ เช่นการให้ทางคนข้ามถนน การพูดจาดีๆกับคนในครอบครัว ทั้งหมดนี้คือบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น อย่าปล่อยให้โอกาสทองนี้ผ่านไปนะครับ เก้า ฝึกเจริญสติ ไม่ปล่อยใจให้ประมาท ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ วันพระคือการเตือนใจเราว่าชีวิตนี้สั้นและไม่แน่นอน เราอาจจะไม่ได้เจอวันพระครั้งหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้วันพระนี้ผ่านไปอย่างไร้ค่า ให้ใช้ทุกลมหายใจอย่างมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากำลังทำอะไร พูดอะไร คิดอะไรอยู่ ความไม่ประมาทนี้แหละครับ คือหัวใจของคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนา
ถ้าท่านผู้ฟังทำได้ดังนี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สาธุไหมครับ แล้วมาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด บุญสูงสุดในวันพระคืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่าคือการทำบุญด้วยเงินจำนวนมากๆ หรือการถวายของที่หรูหราสวยงาม สิ่งเหล่านั้นก็เป็นบุญครับ แต่บุญที่สูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญไม่ใช่สิ่งของภายนอกเลยครับ แต่คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และการเจริญสติภาวนา ทำไมล่ะครับ เพราะการให้ทานเป็นการทำบุญที่ปลายเหตุ แต่การรักษาศีลและการเจริญสติ คือการสร้างบุญที่ต้นเหตุ คือที่จิตใจของเราโดยตรง การมีสติรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ของตัวเอง คือการทำความสะอาดบ้านของใจให้ใสสะอาด เมื่อใจของเราใสสะอาด เหมือนน้ำนิ่งๆ ที่สะท้อนแสงอาทิตย์ได้ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น บุญกุศลก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล บุญนี้ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสียอีก เพราะมันคือการสร้างอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ สรุป ดังนั้นท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันพระไม่ใช่แค่วันหยุดตามปฏิทิน ไม่ใช่แค่วันแห่งพิธีกรรม แต่คือวันแห่งการปฏิวัติภายในของเราครับ คือวันที่เราฝึกที่จะไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่มัวเมา ไม่โกรธ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ละเลยการทำบุญ และไม่ปล่อยใจให้ประมาท และถ้าท่านปรารถนาจะได้บุญสูงสุดในวันพระ จงตั้งใจรักษาศีลให้มั่นคง และเจริญสติให้ต่อเนื่อง เพราะสองสิ่งนี้คือต้นทุนบุญที่ล้ำค่าที่สุดที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ผมขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่ตั้งใจฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้ลองนำข้อปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ในวันพระครั้งต่อไป ให้เป็นวันที่ใจของท่านสะอาดที่สุด สว่างที่สุด และสงบที่สุด และเป็นวันที่ท่านได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่งดงามที่สุดไว้ในสวนแห่งชีวิตของท่านเอง หากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ และทำให้ท่านได้พบกับแสงสว่างเล็กๆในใจ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และที่สำคัญช่วยกันแบ่งปันธรรมะดีๆนี้ออกไปให้กับคนที่ท่านรัก เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ วิธีเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นปัญญา ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องเจอในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอความสุข ความสงบ และความสว่างในธรรม จงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ